ผมนี่ Roblox ครั้งแรกในชีวิตนะครับไม่เคยแตะเลยพวกคุณพาผมมาทำอะไรนะ
พามาเอาชีวิตรอดไปเพื่อนเกมไม่ง่ายว่ะ
เอ้ยมันเข้าได้4 คนนี่แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่2 คน
คือ2คนเราอ่ะกูพามึงเล่นไม่ไหวอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้มีสมาชิกมาเพิ่มอีก2คนเว้ยมี JR จิ้มแจ่วกับ Moowan
มาเว้ยมาเว้ย
เอาไว้เอาไว้
ไปเว้ยไปเร็วไปเร็ว
มาตามรูแรกมาเลยเพื่อน
เกมเนี้ยโคตรง่ายว่ะกูผ่านมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยกล่องเต็มเลยจ้า
เฮ้ยแต่โอ้ยเน้นเน้นเน้น
แล้วไงต่อ
นี่ของหล่นเต็มเลยวะ
แจ็คเป็นคาวบอ้ย
เย
ต้อเดี๋ยวกูเป็น
โคตรเอาอ่ะ
ไอ้ต้อกูเป็นสายเสริมเกาะเดี๋ยวกูไปแต่งรถไฟให้แข็งแรงเลยมึงรอเลย
มีแต่งรถไฟด้วยเอ๊ะทำไมมีทองหล่นตรงนี้อันนึงอ่ะ
มันให้เอาไปขายไงเพื่อนเริ่มมาโอ้ยตีกู
นี่ อ๋อ
เอ้ยจะได้ไงเว้ย
โอ้โหของทำไมของขายเยอะจังเลยวะเนี่ยเยอะจัดเลยนี่นะครับแล้วก็ซื้อตังค์
ซื้อถ่านหินจากร้านค้าทั่วไปนะแล้วมึงก็เอาเชื้อเพลิงไปใส่รถไฟลากไปใส่นี่เออเออ
เดี๋ยวไอ้ ลาก นี่ไงนี่ลากมาใส่อยู่เอ้ย
เออสรุปใครชวนใครเล่นวะกูอยากรู้อะ
มืดแล้วอ่ะ
มืดแล้วยังไม่ได้ออกไปไหนเลยโอ้
ไอวาไม่ค่อยภาระเลยวาไม่ยืนนิ่ง
มึงอะภาระ
เรียบร้อยตอนนี้กระสุนมีอยู่ประมาณ102นัดไอวามีกระสุนกี่เม็ดเนี่ย
เออไปเว้ยกูขับรถเว้ย
ไอวาไม่ตอบกูเลยมึงเบากูเฉย
เฮ้ยกู
เบาไอ้สัตว์
ขับรถอยู่เพื่อน
ไอ้ว่ามีกระสุนกี่เมตร
มี5 เมตร
มีกระสุนกี่เม็ด
ทำไมวะ ทำไมวะ
เฮ้ยมึงจอดทำไมอะไป
น้อง
ไปเว้ย
ดิ ไอ้วาเราเขาห้ามเดินรถตอนกลางคืน
เอาลองกูเบรกอ่ะ
มึงไม่รอเช้าก่อนวะนี่ตี
อ่ะกูเบรก
4
อ่ะ
เอ้ยเบรกอะไรแล้วไปก่อน
อ้าวกูมึงแย่งกูไปหรือมันไปเนี่ย
มาไปดิไป
อ๋อ
ขอโทษ
แล้วอันนี้คือเราต้องเดินไปเรื่อยๆใช่ป่ะฮะเนี่ยเอาแล้วนี้เรา
เราต้องจบเกมนี้เราต้องชนะครับ80,000นะ
ฮะ80,000 เมตรเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมมีลาข้ามทางเลยวะ
ไอ้วาถ้าเจอเราบุก
ไหน
บุกอะไรวะ
เราต้องไปรูทของเราต้องไปปล้น
บุกลังโจรอ่ะน้อง
รูทใครวะ แล้วทำไมกูต้องขับรถให้พวกมึงด้วยวะ
บุกลังโจรน่ะเนี่ยเช้าแล้วไอ้วาเช้าแล้ว
อุ้ยสาวคนนี้มันช่างสวยน่ารักจริงๆจีบหน่อยได้ไหมครับ
ขอลบ
ไอ้เหี้ยเหลือนี่ อยู่กันนอกเกมไม่พอมึงยังมาจีบกันในเกม
<laughs> เฮ้ยทำไมกูยังไม่เจอหมู่บ้านสักหมู่บ้านเลยวะไอ้วามึงขับมาถูกทางปะเนี่ย
มันก็มีอยู่ทางเดียวเพื่อนมึงเอามึงขับดิ
จะ10,000 โลแล้วเนี่ย
ไอ้โต้ไอ้วาไปเอาข้าวเราแกล้งไอ้วาดีกว่าเดี๋ยวเราหาจังหวะให้มันโดนลุมตายอ่ะแล้วเราไม่ชุบมันแล้วเราก็ไปเรื่อยๆปล่อยมันนอนนิ่งๆอ่ะ
ปล่อยเซอร์เลยอะนะ
เอ้ยจะถึงเมืองแล้วไอ้โต้โอ้ซอมบี้ลืมๆอ่ะโต้ปะโกยซอมบี้กัน
กูยิงแล้วกูยิงซอมบี้อยู่ยิงซอมบี้อยู่
สวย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 
ยิงโคตรแม่นยิงโคตรแม่น
เป้งเป้งเป้ง
ระดับตำนานแครี่
เป้งเป้ง้
มาเด
ไอ้วาซอมบี้ซอมบี้มาเลยวะ
ซอมบี้เต็มเลยโอ้
เฮ้ยทำไมตัดภาพมา
ไอ้วาต้องกำลัง
ยวิ่งเร็วซอมบี้
ตรงนี้วะ
เสริมกำลังเสริมไอ้วามาเร็วซอมบี้มี
วิ่งเร็วจัด
คืออะไรวะ
ปืนตายแล้วตายแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
อุ้ยข้างหลังพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้วาทำประโยชน์ของ
ไอ้โต้ของลืม
ไอ้วาทำประโยชน์หน่อยดิ
ไอ้วามึงกดเลขหนึ่งมึงกดเลขหนึ่งเอาถุงออกมาแล้วเก็บของ
อยู่ไหนอะ
วันน้อยใส่รูทเว้ย
สวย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 
ไอ้วานี่เห็นตัวเลขเปล่านี่มันมีห้อง safe อยู่นะห้อง safe
อ่ะกูหมุน
425 41
6 1 เฮ้ย
ใช่เหรอโอ้เปิดได้แล้วว่ะ
เฮ้ยมืดแล้วเพื่อนมืดแล้วไอ้โต้มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
โอ้ของเต็มเลยของเต็มเลย เดี๋ยวเก็บของกันไอ้วารุวารุเร็วๆเลย
มืดแล้วเพื่อนมืดแล้ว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 เพื่อนเพื่อนไม่ปลอดภัยแล้ววะไม่ปลอดภัยแล้ววะ
วารุ มาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
กูยิงไงอะป้อมปืนทำยิงไม่ได้อะ
เชี่ยอยู่ข้างนอกไม่ดีว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
werewolf ไอ้วะระวังตกรถไฟนะไอ้วะ อย่าเพิ่งไอ้วะไอ้วะมึงทิ้งของหมดเลยเอ้า
เฮ้ย ไอ้วาทิ้งของหมดเลยอะ
ไอ้วะทิ้งของทำไมอ่ะ
กูไม่รู้
เฮ้ยวาที่แล้ว
เอ้า
กดเป็นป่า
กดโอ้โหไอ้วะมึงทิ้งเอ้ยวะไอ้วะไอ้วะมา
ไอ้วา
เออ
ป้ามาป้าไอ้วะไอ้วะตีมันเออตีมันตีมัน
ไอ้วาสู้มันวาสู้มัน เออเออเออ เอ
สวยสวยไอ้วะ
ไอ้โง่
อ
กูช่วยเก็บมึงเก็บไปพวกศพมามันเอามาใช้เป็นน้ำมันได้เว้ยวะ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
เนี่ยศพหมาป่าเอาไปขายได้
เฮ้ยมาป่ามาแล้ว
นี่ไอ้เชี่ยหมาป่ามาอีกตัวไอ้วะ
เฮ้ยมันขึ้นมาด้านบนได้มันขึ้นมาด้านบนได้ไอ้ ช่วยด้วย
ตีมันตีมันตีมัน ตีมันเออสวยสวยต้องยิง
ตาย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 
ตายตาย ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้มันวิ่งตามมาอยู่
ไอ้เชี่ย werewolf มา werewolf มาขับหนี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  ขับหนีขับหนี ไปแล้วไปแล้วถึงแล้วถึงแล้วโต้ถึงนี่นี่นี่วะเราเอาของที่เราปล้นไปขายที่นี่ได้เว้ยนี่วะนี่มึงเอาทองไปขายบ้านแล้วมึงก็เก็บเงินเห็นไหมมาป้า
เฮ้ยดู
นี่เห็นไหมแล้วมึงก็เก็บ
หมาป่าเดียวดาย เดียวดาย
มึงก็เก็บ เนี่ย
หน้าต่างอ่ะหน้าต่างอ่ะ
มึงแย่งกูเก็บครับไอ้
เนี่ยได้ตังค์ เยอะ ไปมาไปเร็วเร็วเร็วเสียเวลาเร็วเดี๋ยว
เป็นไฟหัวเขียว
นี่มาซื้อปืนเร็ว
กูไม่มีเงินซื้อ
มันคือเป็นไฟ
ไปวะมาเร็ว
กูไม่มีเงิน
ซื้อให้นี่อ่ะวะนี่
ว้า
ไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลำอย่างนี้ลำ
ไอ้
ไอ้มีกีตาร์ด้วย
เฮ้ย
แดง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 เอ้ย ไอชื่อว่าเปลืองกระสุนไหม
มันมีนักศิลปิน ที่ยิงศิลปินกูเฉย
ว่ามันไม่ดีว่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูจะไปแบบชายชาตรีเว้ย
กูต้องแบกสังกะสีไปด้วยมันคุ้มกันกูเลยมันจะมีคาวบอยมาไล่ยิงพวกเราด้วยนะเว้ยวะกูแบบเป็นสายสร้างอะแปะให้ได้อะ
สวยจัด
เราไม่โดนยิงอะ
วางบาเต็มเลย เฮ้ยวางไปหยุดไม่หยุดเฉย
เอาไอ้วาหยุดทำไมอะ โอ้ยวา
เฮ้ย มาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้วาไอ้วาไปไปไอ้วาไป
มันมาแล้ว
เอากูขับไอ้วายิงไอ้วากูขับแล้วกูขับแล้ว
เอาวายิงวายิงวายิง
เอ้ยยิงไม่เข้าเลยอ่ะเอ้ย
วายิง
เอ้ยยิงไม่เข้าเลยอ่ะเอ้ย
ไอ้วา
ไอ้
เอ้ย
วาตกไอ้วาตก
จอดแล้วจอดแล้วไอ้วากูจอดแล้วกูจอดแล้วกูจอดแล้ว
จะรับจะรับจะรับ
ขอพระทั้งหมดไอ้นี่ยังนัก
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไอ้วาวิ่งตามมาอยู่
วาไหวไหวช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่พวก
ตู้เร็วตู้เร็ว
ช่วย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
กูยิงอยู่คนเดียวเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่
แล้ว ยิงอยู่ยิงแล้วยิงแล้ว
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยนี่ตายแล้วนี่
เออ เออ
ว้าวขนาดมาเป็นฝูงไม่เอากูไม่ลง
หมาก็คือหมาไอ้วะ
เออ
ทำไมซ้ายมือกูเห็นเมืองวะอยู่ไกลๆเลยอ่ะมันคือเมืองอะไรอ่ะ เออไอ้วะเฮ้ย
ให้วายิงเลย เราวิ่งหาของเลย
เฮ้ยทำไมเฮ้ยถือได้ไหม
เอ้ยเอาปุ๊บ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 
เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเจอคาวบอยเจอคาวบอยเจอคนเหล็ก
โตมาเร็วโตมาเร็ว
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
ช่วยวาอยู่ช่วยวาอยู่กูช่วยวาอยู่
โอ้ไม่ต้องครับผมเอาอยู่ครับ
เฮ้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โหยวาโหดจัดโหยวามันบู๊คนเดียวเลยอ่ะ
ไอ้วาโคตรปูอ่ะไอ้โอ้
ก็อย่า ไอ้วาสวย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 โอ้โหวาเชี่
กูจะเก็บทั้งเมือง
โอ้
ยหมดเมืองเลยอุ้ยไอ้วาแล้วมึงเจอนี่ด้วยมึงเจอรหัสเนี่ยอันนี้คือรหัสนะเนี่ยไอ้วา
ครับ
14334วะ
สี่ อีกอัน2 2 2 2 2 2 1 5
อีกอันหนึ่งอะไรใครเก็บไปอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเปิดได้แล้วอุ้ย
อุ้ย สัตว์เอ้ยกูตกใจหมด
ชื่อว่า โอ้ยมาทองเต็มเลย
อุ้ย
2 2 2 1
โอ้ทองโคตรเยอะ โอ้โหทองโอ้โห
5 อู้ ห้องนี้มีซอมบี้ด้วยตกใจหมด
โต้ทองเต็มเลยเชี่ย
ตรงนี้มีทองอยู่ประมาณ2 เม็ดกับทองเงินอีก2 เม็ด
โอ้โหอย่างนี้ไปชิวจัด
เอาส่วนเพิ่มเอ้ยไม่เพิ่มว่ะ
ใช่หรอ
มา อุ้ยโอ้โหไอ้วาขายไอ้วาฟาร์มของโคตรเยอะเลย
ไอ้ว่ามัน
เอ้ยเป็นเข้าแค่อันเดียวเองอ่ะมึงแย่งกูเก็บทำไมเนี่ยเอามา
เลยเก็บเลยเก็บเลย
ไม่ได้ไงมึงซื้อผิดปืนหรือเปล่า
เออซื้อปิดพื้นหรือเปล่า
มึงซื้อปืนอะไรมามึง shotgun แล้วมึงซื้อไรเฟิลทำไมมึงไป shotgun
ไรเฟิลไง กูถือไรเฟิลนี่กูอ่านออกไอ้
อ๋อกู ภาพไปเป็น shotgun กูนึกว่ามึงซื้อ shotgun
ชัดกันหน้ามึงอ่ะ
ไปไปไป let's go let's go เอ้ยวางออกแล้วเดี๋ยวคนอื่นไม่
มาอะไรมารอด้วย
ทัน
ไอ้วารอด้วยไอ้วา
ยาอ่อน
เอา
กูไม่เอาพวกขยะไปหรอก แย่งกูเก็บกระสุนนี้
เฮ้ยมีคาวบอยอยู่ขวามือโคตรไกลอ่ะ
ถ้าเรายิงคาวบอยเราปล้นม้ามันได้วะ
ตายได้กูยิงม้ามันตายแล้วไอ้ยิงคาวบอยตายโอ้โห
เฮ้ยโตแมนจัด
carry เก่าอ่ะน้อง
ไปเร็วไปวะ
เฮ้ย
เวลา
มึงพารถไฟไปเลยกูเป็นแนวป้องกัน
เป็นคาวบอยเหรอ
เออ
ๆเอ้ย ไฟ
น้ำมันเราจะหมดตอนไหนวะเนี่ย
มา
อ้า
ไหนวะเนี่ย
อ้า
อุ้ยกูตาย
เอ้ย
แล้วคน ขี่บนรางรถไฟกูมองไม่เห็น
เฮ้ย ช่วยด้วย
โอ้ยยังอ่ะ อุ้ยมีม้าม้า มันตีกูมันตีกู
แล้วทำไมกูยิงอยู่คนเดียวเลยวะไอ้
หมูถอยมา
โอ้ยมันตีหนู
กูไม่มีกระสุน
แล้วเมื่อกี้มึงไม่ซื้อกระสุนนะ
กูยิงอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่มีตังค์ไงสัตว์กูไม่ได้ฟาร์มเลย
เฮ้ยเจอคาวบอยเจอคาวบอย
ตังค์มันหายาก อุ้ยนี่ไงวาเจอรหัส
อุ้ย คาวบอยไม่ยิงโคตรแรงเลย
56313อุ้ยมีอันนี้ว่ะโต้กลัวไปด้วยดีกว่า
อุ้ย
อันไหนหรอ
อุ้ย
เฮ้ย มา
ไอ้เกาะป้องกัน เกาะป้องกัน
ว่าตาย
เอ้า
ไอ้ว่าตายว่าโดน
ไอ้วาโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ว่าโดนซอมบี้ลุมต่อหน้ากูเลย
ไม่มี
อุ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เฮ้ย
เออไอ้วามานึงโอ้โห ไอ้วาตาย
โอ้โหตัวแบกตายว่ะ
เดี๋ยวเราหาจังหวะให้มันโดนลุมตายอ่ะแล้วเราไม่ชุบมันแล้วเราก็ไปเรื่อยๆปล่อยมันนอนนิ่งๆอ่ะ
เฮ้ยพี่เต็มเลย
หายแล้วไอ้วาแป๊บนึงไอ้วาเราแป๊บ้
โอ
มันชุบได้วามันชุบได้
โอ้ซอมบี้เยอะมากเลยว่ะ
ไอ้วาแป๊บนึงมันเอามึงไปโรงพยาบาลไว้ได้มึงทำใจดีๆไว้ไหม
เออ เออ
เฮ้ยไอ้ชิบเก็บยาไปหมดวะกูอยากได้ยา
ทำใจไว้มึงรอแป๊บรอแป๊บ นี่ไงนี่ไงอ่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ เมื่อกี้วาว
โอ้ยวาเจอนี่ด้วย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะชุบกูน่ะ
เอาไปใช้กับไอ้วาได้นี่นี่
มันต้องนี่ไงเดี๋ยวเอาไปชุบเดี๋ยวเอาไปชุบ
นี่นี่นี่ต้องใช้ไม้กางเขนชุบเว้ย เอาไปใส่เอาไปห้อยไป
Holy Water
เนี่ยมัน
ล่าม
ต้องรอก่อนต้องรอก่อนเดี๋ยวมันจะเกิดไหนต้องรอก่อน
เจโต
มันต้องเอาไปชุบที่โรงพยาบาลแป๊บนึงไปไฮวาไปชุบ
เฮ้ย แล้วกูไปไหนอ่ะ
เอ้า เอ้า
ไอ้วาไปไหนอะ
ฮะ
ไอ้วาหายไปไหนอะ
ทำไมกูเหลือครึ่งท่อนอ่ะ
นี่ไหนอะ
กูไม่รู้
มึงอยู่ไหนอะ
ไอ้วาอยู่ไหน
กูไม่รู้กูอยู่กลางทะเลทรายอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เอ้าเอ้า
ใช่เหรอ
เออ
ได้ไงอะ
อยู่ตรงไหนวะ
กูไปได้ไงอ่ะ
อยู่ไหนอะ
กลางทะเลทราย
เออ ไอ้วาหายไปไหนอะ
ทำไมกูเหลือครึ่งท่อนอ่ะ
ไอ้วาอยู่ไหน
กูไม่รู้กูอยู่กลางทะเลทรายอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่เหรอ
เออมึงแกล้งกูแหละ
กูสาบานไม่ใช่เลยจริง
สาบานมึงก็ตายอ่ะ
จริงจริงไอ้เมื่อกี้กูจะยกมึงไปชุบเฮ้ยนี่ไงใกล้ถึงเมืองแล้วไอ้โต๊ะคาวบอยไล่
เนี่ย เต็มกล่องครับ
ไหนไหนไหน
จะดูว่าถ้าผมกินหมด
ไอ้หมากูหมากูล่วง
จะดูว่าถ้าผมกินหมดแล้ว
เชี่ย
ไอ้
ไอ้โต๊ะ
กูพับหลังโดนกู
กูเจอรถไฟกูเจอรถไฟ
ไอ้ขวามือป้าขวามือป้า
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไอ้วานเจอ
อะไรไงอะไรไง
ขวามือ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 
ไอ้วานแล้วเจอไอ้วานแล้วเจอไอ้วานแล้ว
มาแล้วกูวิ่งมารับคนแรกเลยดูดิใครมารับคนแรกใครรักเพื่อนที่สุดชุบได้ชุบเลยเปล่า
เดี๋ยวกูเติมน้ำมัน
ทุบดิ
ไหนชุบดิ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 
มึงก็ทุบดิ
หนึ่งสองสาม
ไอ้วานมึงหายไปไหนอะเอ้าเฮ้ยรถไฟเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอานั่นเอานั่นในวาเหรอ เฮ้ย
แล้ว
ดิ้นดิ้นดิ้นมันดิ้นเหรอมันเป็นอะไรอ่ะ
เอ้พวกมึงอะแกล้งกูไอ้สัส
เฮ้ยมันดิ้นรัวๆเลย มันดิ้นรัวๆเลย
ไอ้ศพดินไอ้โต้ไอ้มันดินเป็นกบเลยมึงดูดิ เอ้า
กระโดดไม่ได้
ไม่มึงรอแป๊บมึงรอแป๊บมึงรอแป๊บเดี๋ยวกูเอาแผ่นมาให้มึงโดดขึ้นแผ่น
<laughs>
หนึ่งมาหนึ่งคนหนึ่ง
ตัวเขียวเอาเยอะนะไอ้
กูไม่เอาเยอะไอ้กูไม่รู้มันบั๊กจริงๆไอ้วามันบั๊กจริงกูพูดจริงกูไม่ได้กวนตีน
เงือกกวนตีนกูเขียวไอ้
โอ้ยกวนตีนมึงโดดขึ้นแผ่นโดดวะเฮ้ย เหมือนมึงยังไม่ตายอ่ะ ไอ้วากูไม่รู้จริงอ่ะที่มันบั๊กจริงกูซีเรียส
ซีเรียสขำไม่หยุดเลย
มันตลก
เออนี่นี่นี่
ไอ้วาดิ้นมา
มันต้องตีโค้งก่อนตีโค้งก่อน
ตี ตีโค้ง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 มาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้วาขวา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไอ้วาไป
ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเอาหุบ ดิ้นไม่ได้เลย
ไอ้วาหรือว่าเนินมันชันไปวะเดี๋ยว
มันน่าชันไปว่ะเนี่ยเนินมันอะ เยว่า
ไม่ลองทำ
โอ้ยหยิบได้มึงไม่หยิบตั้งแต่แรก
กูไม่รู้
เอามา
ไม่เชื่อ
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไม่รู้
มันฟังจริง
โอ๊ยโอ๊ยโทษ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 ปาอะไรไปหน่อย
เอา ไว้เรียกนี
เอ้
มา
ยสวยว่ะสวยว่ะ
มึงเอามาหาแต่เอากูมาฆ่า
ไอ้ว่าเดี๋ยวไปถึงรถไฟ
พรุ่งนี้กูต้องตื่น7 โมงเช้าอีนี่ตี 3แล้วกูต้องมานั่งเล่นเกมปัญญาอ่อนกับมึงเนี่ย
อย่างน้อยมึงไปบอกได้มึงผ่านเร็ว
มึงชวนกูทำคลิปกูก็มาเล่นกับมึงพรุ่งนี้กูมีงานเช้าไม่ไหวนาน
ไอ้วะ
สวยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วไอ้สัส
อุ้ย
โอ้ยโอ
ไอ้เหี้ยไอ้วาแม่งแรงไฟแรงจัดไอ้เหี้ย
้ ดูดิโอ้ดูควันดิ ดูเกโด อาจูมาจูเก
เวลไอ้เหี้ยเว
วันพีช
วันพีซเลยวะเขาร้องเพลงวันพีซกันอยู่มึงร้องเพลงวันพีซดิ
ร้องไม่ร้องไง
ร้องเพลงวันพีซ
มึงชุบกูดิ
เร็ว
ถ้ามันแผ่มาชุบกู
มันแผล
มึงถืออยู่เมื่อกี้
เหี้ย ก็ใช้ชุบมึงไปแล้วไงเมื่อกี้ใช้ชุบมึงไปแล้วแม่คิดว่าพวกกูแกล้ง
ต่อเลยต่อเลย เฮ้ยเฮ้ย
คาวบอยเขา
คาวบอยคาวบอย
นี่ไงคาวบอยบอยไหมอ่ะอุ้ย
เอ อคาวบอยไม่โดนรถไฟชนปะวะโอ้โหโดนรถไฟชน
ที่ตัวกูกระเด็น ใช่
เล่นเก่งจังเลยตอนกูตายพวกมึงเล่นเก่งกันจัง
ไม่
โอ้โหโคตรแม่นอ่ะ
ทำไมมัน
ไม่น้ำมันจะหมดแล้ว
ไม่มีลงมา
จริงไหมเนี่ยน้ำมันจะหมดแล้วเหรอ
หรือว่าเราต้องเสียสละเอาศพไอวามาเป็นเชื้อเพลิงวะ เออแป๊บนึง
โอ้
โอ้ย
กำลังไปวะ
อุ้ยเต็มเต็มหน้า
ผ่ากูเลยครับ ตายแล้วตายอีก
ไม่ใช่ตายหนเดียวด้วยนะ ตายซ้ำตายซากนะ
ไอวานี่เรามาเกินครึ่งทางเลยโหดจัดอะ
เออครึ่งทางแล้วเพื่อนแป๊บเดียว
นี่มึงเล่นตาแรกนะเนี่ยมึงเล่นตาแรกนะเนี่ย
คือมึงแค่เก็บตังค์อะแล้วมึงก็เอามาพันแผลให้กูอะ
ก็ใช่ไง ก็มันยังไม่มีอะไรให้ซื้อเลย
เมื่อกี้มึงแวะเมืองมึงก็ไม่ซื้อ
ไม่เมื่อกี้ตังค์หมด
มึงไม่คำนวณก่อนที่มึงจะมาเข้าเมืองวะ
กูลืม
ของอย่างอื่นมันสำคัญกว่าชีวิตกูวะ
ไม่กูไม่ได้ดูราคาอย่างอื่นมึงมันไม่มีราคาบอกใช่ไหมตรงนั้นอะ
เออ
ไม่คือมึงก็เล่นมาหลายรอบแล้วเว้ยคือมึ
ใช่มันหยิบอุ้ยไอ้เหี้ยคาวบอยมาไอ้วาช่วยเชี่
งอะรู้
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มโอ้โห
ยโต้
ยิงอยู่ยิงสู้อยู่
โอเค
มาดิมาดิ
ไอ้วาพวกกูเอาอยู่พวกกูเอาอยู่ไม่ต้องห่วงพวกกูจะรอดไปจากคาวบอยโอเค
ถึงเมืองแล้วถึงเมืองแล้ว
ไปเลย ไม่ไหวว่ะแม่งไม่น่ากลัวจัดเลยว่ะคาวบอยแม่งเยอะจัดเลยว่ะ
ทุบดิ ไปไหนล่ะ
มันไม่มีตังค์เดี๋ยวต้องไปแวะเมืองก่อนเลยวะแล้วเดี๋ยวพอตอนเช้าใช่ป่ะพวกกูก็ฟาร์มชุบมึงชิวๆแล้วเราผ่านด้วยไม่ต้องมีใครตาย
กูจะตาย
ไอ้วะ
ว่า
รถไฟมันช้าแล้วว่ะเพื่อน
แล้วไงอ่ะ
น้ำมันหมด
เฮ้ย
<chuckles>
ด้านหน้าขวาเราเจออะไรไม่รู้ด้านหน้าขวาเราเป็นเหมือนยานอวกาศเลย
ต้องไปแวะมาอุ้ยคาวบอย
คาวบอยอะไรแม่งตัวมันเริ่มมาเลยมึงดูเป็นไงเป็นคาวบอยวะน่ะ
ไอ้ต้องซื้ออะไรบ้างแบนเดดไม่ต้องเนาะ
ไม่เลยไม่มีตังค์มันมีอยู่ 12 บาท
ไปเลย เออว่ะแล้วชุบไปวางไงวะเนี่ยไอ้วะไม่มีตังค์กัปตันวาน้อยมึงมีตังค์เปล่าไอ้วะสวรรค์ผ่ามึงแล้วว่ะ
ที่มัน โอ้ย
โหดจัด
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยโต้มึงเอาปืนไปชาร์จก่อนเฉียดไม่มีเล่นไอ้วามึงเตรียมสู้บอสด้วยเพื่อน
มึงบอกกูทำไม
มา
มึงจะเกิดแล้ว
มึงต้องเป็นคนช่วยเว้ยอีกคนนึงต้องช่วยสามคนไม่ไหวเจอบอสอ่ะ
มึงอะฟาร์มหมู่บ้านเนี้ยก่อนแล้วมึงก็เอาเงินอะมาทุบกู
เดี๋ยว ไม่ใช่โรงพยาบาลมันอยู่เนี่ยมึงเห็นขวามือไหมมันเขียนว่าด็อกเตอร์ คือสาขาเนี้ยมันเล็กเราต้องไปอันหน้ามันอันนี้มันชุบไม่ได้
เออ
ทุบได้
ไม่ได้เดี๋ยวมึงไปอีกอันหนึ่งมันได้ชุบแล้วอันต่อไป
แค่มึงหาเงินมาซื้อผ้าพันแผลอะมันไม่ใช่ชุบไม่ได้มึงอะไม่ชุบกูควายหัวเขียว
อ่ะเดี๋ยวถ้ามึงเห็นหมู่บ้านหนึ่งที่มันมีสะพานอ่ะมันจะมีหมอมาชุบมึงเฮ้ยโตกูว่ากลางคืนละเราต้องอยู่ข้างในวะ
มึงแม่ง สมนะที่พี่กายเรียกมึงว่าขยะแม่งขยะ
ใช่หรอ
ไม่
สมชื่อจริงๆ
ไอ้วามึงใจเย็นจะสู้บอลแล้วมึงเตรียมตัวตอนนี้60,000แล้วนะไอ้วา
กูไม่แปลกใจว่าแบบมึงออกคลิปเนี่ยพี่กายเขาก็เรียกมึงขยะขยะตลอดกูเชื่อเลย
ตอนนี้ไอ้วามึงบอกทางกัปตันหน่อยไอ้วามึงบอกทางคนขับหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว บอกคนขับ
มึงก็เดินหน้าอย่างเดียวไอ้บอกทาง
มันมีหมู่บ้านอะไรให้แวะพวกกูจะได้รู้เดี๋ยวมันเลย
คนที่มีชีวิตมึงก็ถามไอ้โต้ถามเลยมึงมาถามอะไรกูเนี่ย
มึงไม่มีใครมองทางเห็นชัดเท่ามึงแล้วตอนเนี้ย
นะ โอ้โหแบบเยี่ยหัวเขียวเยอะนะใช่แม่ง
จริง ไอ้แล้วเข้าเมืองอีกเมืองนึงแล้วเนี่ยอันนี้เมืองที่60,000 หรือ70,000วะเนี่ย
ชุบกู ชุบกู
เดี๋ยวไปดูก่อน
ชุบกู
เดี๋ยวกูไปดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังไป
ชุบกู ถ้ามันแผล
กำลังไปไอ้โต้มา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเนี่ยด็อก
หาก่อน
10 บาท
เตอร์มีปะ
แค่10 บาท
เฮ้ยเอ้าไม่มียา
ไม่มี
มี
ไม่มียา
กูดูอยู่จอยโต้เนี่ยกูเห็นอยู่กูดูอยู่
เนี่ยมีเนี่ยมีน้ำมันงู
ไม่ใช่อีกอันมึงหันซ้ายหันหลัง หันหลังซ้าย
อ่ะ
ขวาซ้ายขวา
เนี่ย
ซ้ายมือเนี่ย
นี่ซื้อนี่
ซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอ
ไม่ใช่ ซ้ายมือ
เออ หนูจ่ายให้
ซ้าย
นี่ไงไป
ซ้ายขวามึงไม่รู้จักเหรอเออนั่นแหละซื้อหยิบมาเข้าตัวเออเดินมาชุบกู
ไหนวะ
มึงจะใช้ดาบเหรอ
เอ้ากดใช้เหรอกูเปิดกดคลิกเว้ยกดคลิกค้างมันใช้เฉยเลย
เถอะ
เอ้า
มึงเขาเรียกตั้งใจ
กูเหลือแล้ว
โอเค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 
กูเหลือกูหมดแล้วนะไอ้วากูตังหมดแล้วนะ
จุบให้กูหน่อย
นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ก็มึงจะใช้เหรอเฮียมึงนี่มันเร็วจริงเลยนะ
น้องโมจิปะ น้องโมจิอยากซื้ออะไรซื้อเลย
ช่วยวางแล้วนะช่วยว่า
หนูไปแลกตังค์ก่อน
ใช่
ช่วยไปวางไงวะเนี่ย
แหม จุบไงวะมึงเก็บไว้ในตัวแล้วมึงก็ถือไอ้
สายชุบดิโต้
ตีมือนั่นแหละ
ไม่รู้ขอโทษได้ไหมอะวาน้อย
มาแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วเอ้า กูเปิดกดคลิกใส่ตัวเอง
โอ้ยเฮียบักปะเนี่ย
เอาไปเด็ดมาชุบไปวางให้หน่อยดิ
ไม่มีแล้วไม่มีเลย
จริงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีให้ชุบฟรีอยู่
เนี่ยขอโทษว่ะเมื่อกี้กูเผลอชุบให้ตัวเองว่ะเพื่อนเหี้ยจริงเนี่ยเมื่อกี้
ไอ้วะ
กูตั้งใจชุบมึงมากเลยนะเว้ยเมื่อกี้
ไอ้วะมึงบอกทางหน่อยไอ้วะอีกนิดนึงเราจะจบแล้วไอ้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้แม่งลั่นว่ะ
ไปลุย
ขับดีเดินตรงไปดี
ไป
นี่ไงไอ้วะมึงเขาไม่เห็นทางมึงก็พูดสิ
เดินหน้าไงมึงแค่กด
เออ
W อะทางมันมีอยู่แค่ทางเดียวมึงจะถามกูทำไม
ไม่ใช่มึงดูหมู่บ้านด้วยข้างหน้ามันมีหมอมีอะไรมึงบอกสิมันจะได้แวะถูกนี่เขาพยายามจะชุบมึงมึงก็ไม่ให้ความร่วมมือหายไปไหนก็ไม่รู้
มึงอะไม่ให้ความร่วมมือกู
เนี่ยอันนี้ต้องแวะไหมเนี่ยไอ้วาหมู่บ้านเนี้ย
มึงแวะแล้วมึงก็ฟาร์มแล้วมึงก็เอาเงินมาให้กู
เอาแล้วมึงไม่พูดตั้งนานนะมันเลยมาแล้วเนี่ยมึงไม่พูด เมื่อไหร่จะได้ชุบไปวาเนี่ยมันไม่มีจังหวะให้ชุบอ่ะเพื่อน
กินทวิตโก้หมดไปห่อหนึ่งกินข้าวไข่เจียวหมดไปกล่องหนึ่งโกโก้หมดไปแก้วหนึ่งโอ
เฮ้ยกระเด็นตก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 
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยขี้อีกขวดหนึ่งกูอิ่มแล้วน่ะกูยังไม่ทันได้เล่นเหี้ยเลย
ตกตกตก ไอ้วาใจเย็นไอ้วาใจเย็นเย็นใจเย็นไอ้วานี่จะถึงที่ชุบแล้วไอ้วาเดี๋ยวพอผ่านตรงนี้ปุ๊บมึงได้ชุบเลย
เฮ้ย
เนี่ยมึงชุบเลยมึงชุบเลยเมืองนะมึงชุบเลย
นี่ไอ้วาถึงแล้ว ก็ใช่ไง นี่ไงเดี๋ยวพอถึงเมืองเนี้ยมึงได้ชุบแล้วพอบันไดลงปุ๊บอ่ะมันจะชุบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยกูโดนยิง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 
โต้ใจเย็นไอ้โต้ฮิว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 
อ๋อมันยิงแรงมากยิงแรงมาก
โอ้ย ทำไมไปไม่ได้แล้ว ต้องยิงละ
ต้องยิงสู้ลงมาสู้ลงมาสู้
ยิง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 เรายิงจากตรงนี้ยิงจากตรงนี้
โอ้ยมันยิงจากข้างบนกูจะตายกูจะตาย
ไอ้โต้ฮิวก่อนไอ้โต้ฮิวก่อนไอ้โต้ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ไม่มียาไม่มียา
นี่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 
สวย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 
น้ำมันงาน้ำมันงา
ไอ้วาไอ้วาแป๊บนึงไอ้วาแป๊บนึงไอ้วาอยู่ปะเนี่ย
อยู่กูรอมึงชุบกูอยู่
ไอ้วาเดี๋ยวพวกกูไปชุบข้างนอกเป็นไงบ้างวะ
โอ้ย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 
ข้างนอกไม่เป็นไงอะ
อ๋อไม่ไหวไม่ไหว
ยิง turret ยังยิงไอ้ตัวป้อมปืนหมดยังวะ
มันจะตายหมดละ
ยิงหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้วาไอ้วา
นะ
นี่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 ใกล้แล้วจะถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยบอสบอสมาบอสมาบอสมา
บอสไหนบอสโอ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้วาไอ้เชี่ยหมาป่าหมาป่า
ไอ้เหี้ยมาป่ามา ที่มันยิงมัน
ช่วยอยู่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 
ไอ้มาป่าไปแล้ว
โอ้ยเชี่ยมันโหดจังวะ
ชิกระสุนจะหมดว่ะเพื่อน
พี่โตเอาปืนหนูไป
ไอ้ต้องว่าเราต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน
พี่วาไม่ช่วยเลย
มีเต็มเลยมีเต็มเลยไอ้วามึงช่วยกันดิ
ใกล้ๆเอง
ยิงอยู่ยิงซอมบี้ให้แล้วยิงให้แล้วยิงหมาป่าให้แล้ว
ไอ้วาช่วยพวกกูหน่อยเฮ้ย
ไอ้ว่ามันนอนดูอย่างเดียวเลยดูดิ
ไอ้วา ไอ้วา
เฮ้ยมาอีกแล้ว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 
ป่าช่วยยิงหมาป่าก่อน ไอ้วา
อะไร
ทำไมตัวนี้มัน
มึงช่วยพวกกูหน่อยดิ
กูยังไม่เกิดเล
หัว
ย
ไม่ใช่
จมดิน
กูช่วยยังไง
มึงบอกทางหน่อยมันเข้าหลังเข้าหน้าพวกกูยิงไม่ทันมัน3 คนน่ะ
มันตายห่าหมดแล้ว บอกทางจ้ามีตัวเข้าไปหามึง
เนี่ย
ไอ้โต้มีตัวเข้าไปหามึงไอ้โต้
โอ้โหกับตายโต้ช่วยด้วยโต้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 กู
ว้าวไอ้เชี่ยกูโดนจริงกูโดนจริง
ไอ้โต้มีตัวเข้าไอ้จ้า
โต้โต้กูโดนโต้กูโดนโต้โต้โต้กูจะตาย
กูโดนกูโดนกูกูโดนไอ้ช่วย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 
โต้กูจะตาย
มีตัวเกิดมาอีกตัวมีตัวเกิดมาอีกตัว
สวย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 อีกตัวสวยไอ้วาไอ้วาสวยไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
มีตัวเกิดมาอีกตัว
เชี่ยคอเกมเป็น
ไอ้วามึงต้องบอกทางจริงมึงต้องบอกทางจริงไม่ไหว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 
pro player ผมเกือบตายว่ะ
ไอ้กูโดนเข้าหลังเมื่อกี้เกือบตาย
มีป่ะมีป่ะ
ให้กูเดาน่าจะจบเกมแล้วแหละ
นี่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 ไอ้ต้อมมึงเอากระสุนไปเผื่อไอ้วาด้วย
เอามาเยอะจัดเอามาหมดแล้วมาหมดแล้ว
เพื่อ มึงอะจบเกมเลย จบเกม 80,000 ใช่ไหมกูดูรถไฟนะ78,000แล้ว
มันไม่80,000 มันยังไม่ถึงอันนี้70,000เลยวะ
เฮ้ย มีเขา
78,800มึงเหลืออีก 1,200 โอ้
เก็บมาแล้วไอ้วากูเก็บโอ้โหไอ้วาไอ้ถ้าเอาไปขายเว็บนี้คือเรารวยจัดอะมึงอยากซื้อผ้าพันแผลเดี๋ยวพวกกูซื้อไว้เยอะๆเลย โดนปะวะโต
ไม่โดนว่ะ มันไม่ตายเว้ย
ไอ้วาทำไมมันไม่ตายอะ
ทุบไม่ไหวได้บ้านเราได้บ้านแผงว่ะเมื่อกี้
วา เอ้ยกูรู้แล้ว ไอ้วาตัวมันบั๊กมึงเข้าไปฆ่ามันดิ
เฮ้ยวามึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรมาน่ะไอ้วาทำอะไรเนี่ย
ไอ้วา
ใจเย็นเพื่อนไม่ได้เล่นแค่นี้
ไอ้วา ไอ้วาฆ่ามันไอ้วา
อะไร
ฆ่ามัน
ค่าไงแหละ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้วามึงดันมันอยู่ไอ้วามึงดันมันนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้วามึงดันมันดูดิดูดิเฮ้ย
สวยสวยสวย
ไอ้วาไอ้วาโคตรโหด
โอ้ยวามึง
ไอ้วา MVP ไอ้
เอ้ยดูดิดูดิโอ้เต้นใหญ่เลยดูดิโอ้เต้นใหญ่เลยดีใจด้วยโอ้โห
คนสวย ไอ้วะ ไอ้ MVP เว้ยเตอร์
<laughs> เฮ้ยโอ้โหแม่งดิ้นขึ้นบนรถไฟด้วย
ไอ้วามัน
เฮ้ยเอ้า
ไอ้วามันมา
ไอ้ตัวเขียวไอ้
เดี๋ยว มีคนกดแล้วเหรอสะพาน
นี่ไอ้วามึงจะเกิดแล้วอีกสามมึงจะเกิดแล้วเพื่อนมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีหมอมาชุบแล้วหมู่บ้านเนี้ย
รอยิงอยู่รอยิงอยู่
สามตัวบาทไอ้สัส
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เฮ้ยไอตัวที่เราชุบนี่หว่าโต้
ใช่เหรอเอ้ยอยู่อยู่อยู่ปัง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 
ยิงสวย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 
อุ้ย
ปังปัง ยิงอยู่ยิงอยู่
เอ้ยมัน
ไอ้มันหัวทิ่ม
สวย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  สวยสวยสวย
มือสายฟ้าเอ้ยเอ้ย ไอ้มันโดนกูเผาโดนกูเผา
สวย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 โต้สวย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  ตายกูจะตายโต้โต้โต้กูจะตายยิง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 
แล้วกูช่วยยิง
ยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแตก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 ไอ้เหี้ยกูตายกูแตก
ไอ้ยิงยิง ไอ้มันมาหากูมันมาหากูไอ้มันโดนยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโต้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันตายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันตายแล้ว
มึงตายยังไอ้โต้
มันตายแล้วมันตายแล้วกูยิงมันจนมันจะตายเลย
สวยสวยสวยโต้กูเกิดกูเกิดกูเกิดกูมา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 
แล้วมึงเกิดได้ไงอ่ะ
มามา
เมื่อกี้มันขึ้นมาตีกูไม่ได้เพราะว่ามันโดนไอวาเว้ยมันติดไอวามันขึ้นมายิงกูไม่ได้เออกูยิงปืนกลอยู่โอ้กูยิงโคตรฟรีอะเมื่อกี้
จริงปะเนี่ย สวยสวยสวย โอ้มันเยอะมากมันเยอะมากไอ้วามันเยอะมาก ไอ้วามึงเตรียมเลยมึงกินข้าวเสร็จยัง
กูอิ่มนานแล้วเพื่อนนานแล้ว
ไอ้วากินข้าวเสร็จยัง โอเคโอเคเตรียมกระสุนก่อนเดี๋ยวไฟเอ้ยแต่มึงเก็บไว้ให้วาครึ่งหนึ่งก็ได้
ไอวาเตรียมพร้อมแล้วเว้ยเพื่อน
อะไร
ไอ้มึงโทรตามไอ้วาเลยมันตึงไอ้วาเดี๋ยวแพ้ยังไม่อยากแพ้
อะไร
บอสแล้ว บอสแล้ว
เออ
เฮ้ย
เอายัง
เอาดิ
มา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 
กูช่วยอยู่เนี่ยกูช่วยดูอยู่เนี่ย
เฮ้ย
มึงมี bandage เหลือปะเนี่ยโต้
ไม่มีว่ะไม่มีเหลือสักอันเลย
กูก็ไม่มีเดี๋ยวงั้นรอมันในนี่
มาเต็มเลยว่ะซอมบี้มาเต็มเลยว่ะ
ว่ามึงเกิดตรงนี้เลยโอ้ย
มากูจะเกิดละ
10 วิ10 วิ
เกิดแล้วเกิดแล้วไอวาเกิดแล้วไอวาเกิดเรียบร้อยแล้วเว้ย
เย้
เป็นเพราะว่าเราสามัคคีกันสี่คนเลยนะเว้ย
เก่งมากเลยเล่นรอบแรกผ่านอะไอ้วามึงไปพูดให้ทุกคนฟังได้อะมึงเล่น Deadrail ครั้งแรกมึงผ่านอะ
พวกมึงมันขยะสมชื่อจริงๆเลย
ไอ้วา นี่ไอ้วาดูบนหัวมึงดิโอ้
โอ้ โห
เย้
ไอ้วามึงขึ้นเลขหนึ่งแล้ว
โอ้โห
นี่วาหนึ่ง win มึงดูขวามือดิหนึ่ง win น่ะ
สนุกป่ะเพื่อนสนุกอะ
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยสนุก ไอ้มึงไม่ชุบกูว่ายังไม่ทันได้เล่นเลยเนี่ย
มันชุบไม่ได้
ไม่ได้ มันชุบได้มึงไม่ชุบก
ไอ้เหี้ยูโคตรมันเลยแต่ว่าเล่นดีจริงสวยว่ะ
จริงเมื่อกี้วาแทงให้กูด้วย
สวยสวยเราเล่นดีทุกคนเลย
ไอ้วา ไอ้วาแทงตัวใหญ่ให้กูอะเมื่อกี้
ไอ้สามตัวบาทพวกมึง
โอ้โห
เอาเว้ยเว้ยวันนี้แม่งโอเคจัด
ไอ้
พี่วางเข้ามาแล้วอ่ะ
ไอ้วา ไอ้วาไอ้วา
อะไร
ไอ้วา ไปไหนเนี่ย
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยกูจะไปเล่นไง
ว่าไปไหนอะ
ออกมาก่อนไอ้วาออกมาก่อน
เล่นอะไร
ไอ้วาออกมาก่อน
เอ้า เฮ้ยเอ้าไอ้วาไปไหนอะ
ไอ้วาเข้าไปเล่นแล้ว
กูเล่น
<laughs> ไอ้วามึงชนะแล้วนะมึงไปเล่นอะไรอีกอ่ะ
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยกูเล่นคนเดียวก็ได้
<laughs>
ไอ้วาสนุกไหมเนี่ยสรุปสนุกวะโคตรสนุกเลยอะ
สนุกกี่โมงวะ
ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไป
ถ้ารอบหน้าคลิปมึงมีกูอีกมึงเรียกกูหมาได้เลย